ยายแต๋วยายแต๋วเจ้าหูข่าวดีไป
ข้าวดีอีหยังพิมพ์สมหมาย
ก็เงินดิจิตอล10,000 บาทนั่นเด้ ในที่สุดรัฐบาลน่ะโอนเข้าบัญชีของชาวบ้านเฮาแล้วเด้ยาย
อุ้ยคิดได้จังใดสิเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์มันบ่งอกบ่เงยเด้ ได้เงินมา10,000น่าก็สิเอาเงินไปลงทุนเล่นแชร์5,000ส่วนอีก5,000น่ะก็เอาไว้ไปเล่นไพ่ จากเงินหมื่นน่ะมันก็สิกลายเป็นเงินแสนแน่นอน
มึงสิเอาไปเล่นน่ะถ้ามันเสียหมดน่ะ มึงก็สิบ่หมดโตคือกันนั่นตี
บอกแล้วว่าหน้าน่ะมันคนดวงดีบ่คือยายแต๋วดอกเงินดิจิตอลก็บ่ได้นำหมู่จักบาทสงสัยน่ะสิบ่มีวาสนานำหมู่ <laughs> ยายแต๋วยายแต๋วเจ้าหูข่าวดีไป
ข้าวดีอีหยังพิมพ์สมหมาย
โอ้ย ก็เงินดิจิตอล10,000 บาทนั่นเด้ ในที่สุดรัฐบาลน่ะโอนเข้าบัญชีของชาวบ้านเฮาแล้วเด้ยาย
เอาอีหลีติ ปาดยายนึกว่ามันสิบ่ได้แล้ว ถ้าโดนคัก แล้วสูสองคนได้เหรอติ
ได้แล้วเงินเพิ่งเข้าบัญชีไปวางหัน
เออก็แปลว่ายายก็ต้องได้คือกันตัวกัน
ก็คงสิจังสั่นละยายเจ้าน่ะเฝ้าไปเช็คเงินในบัญชีแล้วเด้อ
แม่ บอกอีหยังกันน่ะ
เอาฟ้ามาพอดีเลย ไปเช็คเบิ่งเงินในบัญชีให้แม่ดูหูบ่ ว่าเงินดิจิตอลที่รัฐบาลเขาสิให้นั่นน่ะตอนเนี้ยทยอยโอนเข้าบัญชีให้ชาวบ้านแล้ว
ว้ายอีหลีติแม่ ข้าสั่นเดี๋ยวฝากเขาไปเช็คให้ก่อนเด้อ
หมายเฮาสิเอาเงินไปเฮ็ดอีหยังดีวะ
เออข่อยก็ว่าอยู่ ข่อยว่าเนี่ยสิไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าเนี่ยมันเริ่มห่างแล้ว
อุ้ยคิดได้จังใดสิเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์มันบ่งอกบ่เงยเด้ มันต้องเอาเงินน่ะไปลงทุนพูนมันจังสิรวยไปหน้า
ลงทุนอีหยังล่ะน่ะ
เบิ่งหน้าเป็นตัวอย่างพี่ได้เงินมา10,000น้าก็สิเอาเงินไปลงทุนเล่นแชร์5,000ส่วนอีก5,000น่ะก็เอาไว้ไปเล่นไพ่ จากเงินหมื่นน่ะมันก็สิกลายเป็นเงินแสนแน่นอน
พิมพ์เลย มึงสิเอาไปเล่นน่ะถ้ามันเสียหมดน่ะ มึงก็สิบ่หมดโตคือกันนั่นตี
โอ้ยยายแต๋ว ข่อยน่ะบ่เสียง่ายๆดอก เพราะข่อยน่ะมันดวงดี
โอ้ย สูคือบ่คิดสิเอาไปเฮ็ดแนวที่มันเกิดประโยชน์ก็นั่นแน่ อย่างเช่นว่าเอาไปซื้อของมาขาย หรือไปซื้อทองมาเก็บไว้จังเสียมันสิบ่ดีกว่าบ่ยายว่า
โอ้ยยายแต๋ว เจ้าน่ะบ่ต้องมาสอนข่อยดอก นี่มันก็เงินของข่อย ข่อยสิเอาไปเฮ็ดอีหยังมันก็เรื่องของข่อย เจ้าบ่ต้องมาวุ่นวายดอกเฮ้ยอารมณ์เสียไปดีกว่า
ก็สั่นข่อยไปก่อนได้ยายข่อยอะสิฟ้าวไปห้าง ถ้าลางเทื่อมีหยังอยากสิซื้อ ข่อยไปก่อนได้ยาย
กูอุตส่าห์แนะนำแนวดีๆ เอ้า มาแล้วบ่ลูก เป็นจั่งใดเงินหมื่นแม่เข้าบัญชีบ่
เออ บ่เลยจ้ะแม่
เอ้า ของคนอื่นคือเข้าหมดแล้ว ของแม่คือสิบ่เข้า
ฟ้าเช็กเบิดแล้วฟ้าว่าแม่คงจะบ่ได้เงินดอก เพราะว่าแม่น่ะบ่ผ่านเกณฑ์ เขาบอกว่าแม่บ่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบาง คนกลุ่มแรกๆที่จะได้เงินเนี่ยฟ้าว่าก็คงจะเป็นคนที่จนอีหลีนั่นล่ะแม่
เอ้า แม่ก็ยากจนคือกันเด้อ
สงสัยแม่จะมีที่ดินหลายมั้งก็เลยบ่เข้าเกณฑ์ ส่วนน่ะพิมพ์กับน้าสมหมายอะเลามีที่ดินก็จริง แต่ว่าเลาอะก็ขายใช้หนี้เบิดแล้วล่ะ แล้วตอนนี้อะนะเพิ่นก็เป็นหนี้ธ.ก.ส.ตั้งบักหลายเลยแม่ เพิ่นคงจะให้เงินเยียวยากลุ่มนี้กลุ่มแรกละมั้ง
บ่ยุติธรรมเลย ที่เฮามีอยากมีกินอยู่ซุมื้อเนี่ย ก็ย้อนเฮาประหยัด อดออม เก็บหอมรอมริบ บ่คิดเลย ว่ามันสิเฮ็ดให้เฮาเสียสิทธิ์แบบนี้ลูก
แม่ แม่อย่าคิดจั่งซั้นติล่ะ ถ้าเงินจะได้เดี๋ยวก็ได้เอง แต่ก็อาจจะบ่ได้ตอนนี้ดอก ฟ้าว่านะ เฮาน่ะก็ยังมีกินมีใช้บ่ได้เดือดร้อนอิหยัง อย่าไปอยากได้มันเลยเด้อเงินน่ะ เนี่ยให้คนที่เขาเดือดร้อนก่อนดีกว่าแม่ เนาะ
เอ้า แม่ก็ทำใจแล้วล่ะ
นี่เห็นบ่น้า ข้อยเนี่ยได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยเด้ เจ้าว่ามันงามบ่
ป๊าด คืองามแท้ มันจักบาทละเนี่ย
โอ้ย9,000กว่าบาทนี่ล่ะ
ฮะ9,000เลยเตี่ย ก็แสดงว่ามึงอ่ะใช้เงินหมดละตัวสั่น
แม่แล้ว แต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็ดีนะที่ว่าข่อยได้โทรศัพท์มาเครื่องหนึ่ง บัดนี้ละ ข่อยสินั่งเล่นเกมเบิดมื้อเบิดคืนไปเลย
โอ้ยจะเม่นมืดไวคักเนาะเบิ่งหน้าแน่มื้อวานนี่น้าน่ะไปเล่นไพ่กับซุมอีสีขุมในบ้านน่ะ น้าน่ะได้มาตั้งว่า 3,000 เลยเด้
ป๊าดอีหลีติน่า น้าคือเล่นเก่งแท้
บอกแล้วว่าน้าน่ะมันคนดวงดีบ่คือยีแต๋วดอก เงินดิจิตอลก็บ่ได้นำหมู่จักบาท
เอา เพิ่นบ่ทันได้ติ
ก็แม่นล่ะเนาะสงสัยน่ะสิบ่มีวาสนานำหมู่
แสดงว่าเฮาเนี่ย ดวงดีกว่าหมู่ได้เงินก่อนเพิ่น
แม่นแล้ว
น่ะพิมพ์บอกอีหยังกันอยู่น่ะ
อุ๊ยฟ้า น้าน่ะกำลังเว้าพื้นแม่มึงอยู่ตาหรือโตนแล้วเนาะเงินดิจิตอลก็บ่ได้นำหมู่
<laughs> บ่เป็นหยังดอกจ้านาแม่เราบ่เสียใจดอก
เฮ้ยแม่นบ่น้อ อาจสิกำลังอิจฉาพวกน้าอยู่ก็ได้เด้ จังซี่ล่ะเนาะ แข่งเรือแข่งพายน่ะมันก็แข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนาน่ะมันแข่งบ่ได้แม่นบ่สมัย
แม่นครับนะพิมพ์
เออว่าแต่มึงมาหยังล่ะฟ้า
อ๋อ พอดีว่าฟ้านะมาขายกาแฟมังกรดำคอฟฟี่นะจ๊ะน่าเพื่อน้าสองคนน่ะจะสนใจ
เฮ้ย กาแฟอีหยังคือปิดตาแซ่บแท้ใส่เอามาเบิ่งดู โอ้ย คือหอมแท้ขนาดยังบ่ได้เปิดซองเลยเด้นี่
แม่นจ้ะน้าหอมอีหลี ยิ่งตอนเปิดชงอะนะ กาแฟตัวเนี้ยรสชาติเข้มข้น หวานกลมกล่อมบักคักเลย น้ำตาลกับไขมันเนี่ย0%เลยเพราะกาแฟตัวเนี้ยเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ มีแคลเซียมและก็วิตามิน D3 ซอยในเรื่องกระดูกและก็ข้อต่อของเฮาเนี่ยให้แข็งแรงขึ้นพร้อมเด้
โอ้ น้าคือสนใจแท้ พอดีละน้าเนี่ยกำลังปวดหลังปวดเอวอยู่ คันได้แนวมาบำรุงร่างกายเจ้าของเนี่ยคือสิดีเนาะ ว่าแต่ มันแพงปานใดล่ะฟ้า
บ่แพงดอกจ้านาห่อหนึ่งเนี่ยมี10ซอง ซองละ15กรัม ฟ้าขายให้250บาทจ้ะนะ
โอ้ กะบ่แพงดิเหรอเนาะ กะซั่นน่ะน้าเหมาจักหาห่อได้บ่เพราะว่าตอนเนี้ยน้ารวย
ได้จ้ะน้า
ส่วนน้านะ สิเอามาลองก่อนห่อหนึ่ง คันว่ามันดีอ่ะเดี๋ยวสิให้สั่งเพิ่ม
<laughs> ได้จ้ะน้าฟ้ารับรองเลยว่าถ้าน้าได้กินกาแฟตัวนี้เข้าไปอ่ะน่าจะติดใจแน่นอน
เป็นตาแซ่บเนาะ
แม่จ๋าฟ้ากลับมาแล้ว
เอ้ามาแล้วบ่ลูกไปไสมาล่ะ
อ๋อพอดีว่าฟ้านะไปขายกาแฟให้คนในหมู่บ้านมาจ้ะแม่ เนี่ยบ่อยากจะบอกเลยว่ามื้อเนี่ยฟ้าขายกาแฟได้ตั้งเกือบ50ห่อเลยเด้แม่
โอ้ตั้ง50ห่อเลยบ่ลูก
แม่นจ้ะแม่ พอดีว่าช่วงเนี่ยเงินดิจิตอลเข้าคนก็เลยมีกินมีใช้กัน เนี่ยแม่ร้านค้าในหมู่บ้านน่ะก็คึกคักกันตลอดเลยเด้แม่ นี่จ้ะแม่ เงินที่ฟ้าได้จากการขายกาแฟฟ้าน่ะฝากให้แม่เก็บไว้ท่าฟ้าแหน่เด้อ
อีหล่าคือบ่เก็บไว้เองโลดลูก เงินเนี่ยมันเป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของอีหล่าเด้เนี่ย
บ่เป็นหยังดอกจ้ะแม่ฟ้าน่ะอยากฝากให้แม่เก็บไว้ท่าฟ้าแหน่เพราะว่าฟ้าน่ะก็พอมีเงินเก็บอยู่ก็ตั้งแต่ฟ้าน่ะมาขายกาแฟมังกรดำคอฟฟี่ตัวนี้อะแม่ เงินฟ้าบ่เคยขาดมือเลยเด้ เพราะว่ากาแฟตัวเนี่ยขายดีแฮง
ก็ดีแล้วล่ะลูกขยันทำมาหากินแบบเนี่ย มันสิบ่ได้ลำบากตอนเฒ่า เอาเป็นว่าแม่เก็บไว้ท่าก็ได้เนาะ ถ้าอีหล่าสิเอาไปลงทุนหรือไปทำธุรกิจอย่างอื่นจังมาเอากับแม่ใหม่เด้อลูกเด้อ
จ้าแม่ ป่ะแม่เราเข้าบ้านกันดีกว่า
โอ้ กาแฟตัวนี้กลิ่นหอมบักคักเลยว่ะ ป๊าด รสชาติก็ดีเข้มข้นหวานกลมกล่อมกินง่ายบักคักเลย โอ้แบบนี้ต้องซื้อตุนไว้หลายๆนี่
สมหมาย มึงเฮ็ดอีหยังอยู่
เอ้า น้าพิมพ์ พอดีว่าผมเนี่ยกำลังโซกาแฟกินอยู่เจ้าลองซิบังไปกาแฟมังกรดำคอฟฟี่ตัวเนี่ย ข่อยลองกินแล้วมันแซ่บอีหลีเด้ข่อยติดใจบักคักเลย
เออ สมหมาย น้าน่ะมีเรื่องสิรบกวนมึงน่ะ
เรื่องอีหยังอะนะ อย่าบอกเด้อว่าเจ้าเล่นไพ่เสียเบิดอะ
แม่น
ฮะ เสียเบิดเลยติ เจ้าคือว่ามื้อนั้นน่ะเจ้าเล่นได้หลายอยู่
สงสัยอ่ะน้าสิดวงบ่ดีแล้วล่ะ 2-3 มื้อมานี่น้าเสียตลอดเลย ส่วนเงินที่เอาไปเล่นแชร์นำหมู่น่ะหมู่ก็โกงไปอีก
โอ้ย คือซวยคักแท้ แล้วเจ้าอ่ะสิให้ข่อยซอยจั่งใด อย่าบอกเด้อว่าสิมายืมเงินข่อยอ่ะ
อืมแม่น น้าขอยืมจัก5,000ได้บ่พอดีซุมทวงหนี้รายวันน่ะเขาก็สิมาทวงน้าแล้ว น้าน่ะก็บ่รู้ว่าสิไปเอาไสมาใช้หนี้เขา เงินดิจิตอลที่น้าได้มาน่ะ มันก็หมดแล้ว
โอ้ย เงินตั้ง5,000บ่แม่นน้อยๆเลยเด้นั่นน่ะ ข่อยสิเอาเงินไสมาให้เจ้ายืม เจ้าก็ฮู้ ว่าเงินข่อยอ่ะใช้เบิดตั้งแต่มื้อแรกพุ่น ไปหายืมทางอื่นพุ่นน่ะอย่ามายืมข่อยข่อยบ่มีให้ดอก
สมหมาย ซอยน้าแหน่บ่ได้บ่
โอ้ยบ่ ไปหายืมทางอื่นพุ่นน่ะไป
ยายแต๋ว
อ้าว มีหยังพิมพ์มานั่งก่อน
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ข่อยน่ะมีเรื่องสิมาปรึกษา
มีอีหยังว่ามา คือส่งหน้าเศร้าแท้
ข่อยว่าสิมาขอยืมเงินเจ้าน่ะจัก5,000พอสิได้บ่
5,000มึงสิเอาไปเฮ็ดหยัง เงินดิจิตอลคือหัวก็สิออกบ่แม่นติ
ข่อยสิเอาไปใช้หนี้เขาน่ะยายเงินที่ได้มาน่ะข่อยก็เอาไปเล่นการพนันหมดแล้ว
โอ้ย ยายว่าแล้ว ยายเคยเตือนมึงแล้วแม่นบ่ แทนที่มึงสิเอาไปต่อยอดอย่างอื่น มึงก็เอาไปเล่นการพนัน มันบ่มีดอกคนเล่นการพนันรวยนั่นน่ะ
ข่อยพลาดไปละยาย นี่เขาก็สิมาทวงหนี้ข่อย จักข่อยสิไปหาไสมาคืนเขา เจ้ามีพอสิให้ข่อยยืมได้บ่
บ่ได้บ่ได้ มีก็ให้บ่ได้เพราะว่ามันเป็นเงินของอีฟ้ามัน ถ้ามึงอยากได้มึงก็ไปยืมกับมันเองโลด
เอ้า แล้วนี่อีฟ้ามันไปไสล่ะ
อีฟ้ามันออกไปขายของข้างนอกอยู่ เดี๋ยวมันก็สิกลับมาติ
เฮ้ย เงินที่ยืมไปน่ะ สิคืนเมื่อไหร่ฮะ
โอ้ย บักทง เดี๋ยวก่อนเด้อ ป้ายังหาบ่ได้เลย เดี๋ยวป้าขอเวลาแหน่
ผ่านอีกแล้ว มึงสิคืนดีๆ มึงอยากเก็บตัวฮะ
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนจะถึงก็ต้องลงไม้ลงมือกันเลย
เจ้าน่ะหุบปากไปเลย มันเป็นเรื่องของเจ้า ตกลงมึงอ่ะ สิคืนไหนบ่ฮะ
ป้าบ่มีอีหลี เห็นใจป้าแน่
กระสัน ได้
โอ๊ย
รู้จักเหรอ
เกิดที่ยังคือนะ เป็นอย่างจังใส่ความรุนแรงขนาดนี้
ฟ้า ซอยหน้าแน่ มันมาทวงเงินน่ะ
ทวงเงิน ทวงเงินจักบาทจ้ะนะ
5,000ซอยหน้าแน่
เออจ้าจ้าเดี๋ยวฝ่าจ่ายให้ก่อน
แค่นี้ก็จบ เฮ้ย
ฟ้า ข้าขอบใจหลายๆเด้อ
บ่เป็นหยังดอกจ้ะนะพิมพ์แต่ว่าเงินน่ะฟ้าให้นะพิมพ์ยืมก่อนเด้อบ่ได้ให้นะพิมพ์เลยจั่งใดนะพิมพ์อะก็จะต้องหามาคืนฟ้าคือเก่า
จ้าฟ้า น่าสิฟ้าวหามาคืนเด้อ
อีพิมพ์เอ้ย ได้เงินดิจิตอลมาตั้ง10,000 บาท มึงก็บ่เอาไปใส่หนี้ใส่สินเขา มึงยังเลือกที่สิเอาไปเล่นการพนันอยู่ ว่าสุดท้ายเป็นยังไงมึงถือเขากระทืบบ่นั่น
นะพิมพ์ฟังฟ้าเด้อ ถึงรัฐบาลเพิ่นสิให้เงินเฮาอะเพิ่นน่ะก็อยากสิช่วยคนจนแบบเฮาให้ลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระภายในครอบครัวยิ่งช่วงเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้น่ะบ่แม่นว่าสิให้เอาเงินน่ะไปซื้อหวยเล่นการพนันหรือว่าซื้อของบ่มีประโยชน์แบบนั้น เนี่ยทางที่ดีนะถ้าน้าพิมพ์อะรู้จักเอาเงินไปลงทุนหรือว่าเปิดบิลเป็นตัวแทนจำหน่ายกาแฟมังกรดำแบบฟ้านะ เงินที่ตามมาน่ะมันก็จะได้งอกเงยไงถ้าขืนน่ะพิมพ์อะยังใช้เงินแบบบ่เกิดประโยชน์แบบนี้อะนะฟ้าบอกเลยว่าชาติเนี่ยทั้งชาติอะน้าพิมพ์อะคงจะหนีบ่พ้นความลำบากจนฮอดมื้อตายแท้ๆ
ฟ้า ตอนเนี้ยน้าเข้าใจแล้ว ซอยแนะนำน้าแหน่เด้อ น้าสิตั้งใจทำมาหากิน สิบ่เอาเงินไปเล่นการพนันอีกแล้ว
จ้าถ้าน้าพิมพ์ตั้งใจอีหลีอะฟ้านี่ล่ะก็จะซอยแนะนำแนวทางทำมาหากินให้น้าพิมพ์เอง
น้าขอบคุณฟ้าหลายๆเด้อ
แนมตะเวนย้อยลงคิดฮอดบ้านเด ชีวิตต้องมาซาเซอยู่ในเมืองใหญ่ ฝ่ายผู้แขนเปื้อนฝุ่นที่แม่ผูกไว้ คอยเป็นกำลังใจให้มีแห่งสู้ เก็บเอาความยากเข็นมาเป็นต้นทุน วาสนาชีวิตบ่ดีคือไผ จากอีสานบ้านเฮามาอยู่เมืองไกล รอวันสิได้กลับไปถิ่นฐานบ้านเฮา ปั้นข้าวเหนียวจ้ำแจ่วบอง บอกเจ้า